คือพวกหนังสติ๊กนะครับหรือว่าที่เขาเรียกพวกแบบยางมัดถุงต่างๆนะครับที่เขาใช้มัดแกงขายอะไรประมาณนี้นะครับมีใครยังเก็บอยู่บ้างครับแล้วก็วิธีการเก็บก็คือทำไงครับไปคล้องไว้ใช่ไหมครับตามที่ต่างๆเช่นคล้องไว้ตามก๊อกน้ำนะครับคล้องไว้ตามที่ตัวที่เปิดน้ำต่างๆไม่รู้ว่าบ้านไหนเป็นบ้างแต่ว่าบ้านวีครับเป็นครับเสร็จแล้วพอสุดท้ายจริงๆครับครัวเราทำมาสวยงามอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราพยายามจะเก็บของพวกนี้ครับด้วยความอยากจะเก็บไว้เผื่อว่าจะได้ใช้เผื่อว่าจะได้ใช้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือพวกนี้มันก็ทำให้สภาพครัวโดยรวมครับมันดูด้อยลงมันดูความสวยงามลดลงเพราะฉะนั้นครับด้วยความที่ปัจจุบันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นห้องครัวเราเองหรือห้องต่างๆในบ้านเราขนาดมันเล็กลงเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรต้องทำให้เป็นก็คือ how to ทิ้งครับเลือกทิ้งในสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็อันนี้มันไม่ใช่แค่ในห้องครัวนะครับก็ต้องบอกว่าในทุกๆห้องเลยนะครับบางทีแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรใหม่กับมันมากมายครับแค่ปรับของเดิมให้มันเรียบร้อยสวยงามแค่นี้ก็ดีพอแล้วครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับมีไอเดียอะไรที่เราไปทำแล้วมัน work นะครับในการเคลียร์ห้องต่างๆให้มันดูสวยงามขึ้นแบบง่ายๆไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับก็อาจจะคอมเมนต์ฝากบอกเพื่อนๆทิ้งไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรไปเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาได้เดี๋ยวให้ทำคลิปให้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ